สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดเป็นประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับมะม่วงก็อยู่ที่โตเกียวเห็นไหมโตเกียวสกายทรี หยิบได้ไหมนะ หยิบหยิบหยิบวุบ <laughs> นะครับเราก็ทุกคนดูสิเสื้อมะม่วงวันนี้เห็นไหมเนี่ย นี่ยากิ moo krata นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะไปกิน moo krata ที่อาซากุสะนะครับผมร้านที่นะครับมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับมีชื่อเสียงมากอธิบายยังไงดีอ่ะคือบรรยากาศเนี่ยดีมากนะครับแบบประเทศไทยประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ คือปกติแล้วนะครับไม่เจอร้านนั้นนะครับเพราะว่าวิธีการไปร้านนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะบอกดีกว่านะครับเดี๋ยวพาไปนะครับผมทุกคนโอเคไปดูกันหรือไม่ทุกคนคนญี่ปุ่นนะครับเรียกอันนี้ว่าขี้นะครับ <laughs> พอดูเหมือนดูเหมือนขี้เนาะ <laughs> แต่ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับทุกคนตอนนี้นะครับมะม่วงก็ถึงที่สถานีรถไฟอาซากุสะแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการไปร้านนั้นจากสถานีรถไฟอาซากุสะนะครับผมทุกคน นะครับคือกล้องอื่นเนี้ยนะครับทุกคนก็ต้องลงไปนะครับผมมีใต้ดินนะครับผม นะครับ เอ่อここから行けるかなทุกคนที่นี่สถานีรถไฟอาซากุสะนะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีบันไดนะครับผมที่ลงไปนะครับผม อ่าลงไปลงไปวุบ วุบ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  <laughs> ทุกคนดูสิแบบว่าโลก้าฟุดๆใช่ไหมครับ <laughs> สุดยอดมากสวยมากเลยนะครับฟุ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 บ แล้วพอถึงที่นี่แล้วนะครับทุกคน เลี้ยวขวานะครับแล้วก็เดินตรงไปเลย วุบ <laughs> ทุกคนชอบไหมบรรยากาศแบบนี้ <laughs> นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับมะม่วงชอบมากเลยนะครับแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะเดินตรงไปเรื่อยๆ นะครับก็จะถึง ร้านเนี้ยทุกคนเก้าอี้โต๊ะอะไรต่างๆเนี้ย คุ้นๆไหม นี่เลยทุกคนว้าว นะครับร้านชื่อว่า moo krata นะครับดูสิว้าวบรรยากาศนี่ดีดีこんにちはどうもです
มันจะเจอใครสักคน
เนี่ยถือปะโกเหมือนกันเลย
มีเหมือนกัน
<laughs> เยี่ยมวะ
มีอย่างวะ
เยี่ยมวะแขกรับเชิญพิเศษ
อีอย่าง แขกรับเชิญพิเศษ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคนที่จะมากิน moo krata ด้วยค่ะ
ใช่จ้าอาจจะโซนจนเนี้ยจากลงคลิปเมืองกันเนาะ <laughs> โอเคปะ ดูสิที่เนี้ยร้าน moo krata สไตล์ไทยสุดๆเลยนะ ว้าวนะครับ แล้วก็ที่ชอบเนี่ยทุกคนมีขายของไทยด้วยนะอันละห้าร้อยเยนนะครับผมห้าร้อยเยนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะครับแล้วก็มีเสื้อตำรวจนะครับผม แล้วก็มีอะไรต่างๆนะครับมีสาหร่ายนะครับ มีขายทุกอย่างเลยสุดยอดมากเลยนะครับมีขายอันนี้ด้วยนะทุกคนกระตะ moo krata ด้วย
อุ้ยจริงดิ
เนี่ยสามพันหกร้อยเยนนะครับราคาประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดแปดแปดเก้าไม่ใช่กับเก้าประมาณเก้าร้อยบาทนะครับผม
จริงดิ
ว้าว
มาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วมัมหมูเนี่ยต้องกินใช่ไหม
ต่อเธอนะกินนะ
เดี๋ยว ไม่กินหรอ
มะม่วงกินนะ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจ
ไม่เราให้
ไม่ต้องเกรงใจนะ
ไม่ได้เจอกันตั้งงานเราเลี้ยง
อ่ะ เลี้ยงเลี้ยงทั้งหมดใช่ไหม
เลี้ยงมันหมูเลี้ยงมันหมู
เลี้ยงทั้งไม่ไม่นี่อันนี้อันนี้หรอ
เห็นเห็นวางมันหมูอ่ะวางเต็ม
เนี่ยทุกคน ถ้าจะมาร้านเนี่ยทุกคนนะครับต้องลองชิมอันนี้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ นะครับโคตรอร่อยเลยนะทุกคน จริงๆร้า อืม อร่อยมากอร่อยอร่อยจนเต้น เต็มเมื่อเมื่อ เมื่อกี้นี่กินแล้วใช่ไหมรู้สึกยังไง
คือแบบ ห่อ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราโอเคกินมียาดมโคตรใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่เวอร์
ลองดมสิ
ดมสิ คืออะไรวะเหม็นเหรอ
คือมันไม่ใช่ยาดมมันเป็นกระปุกออมสิน
ไม่ใช่ อันนี้ ได้ที่ใส่เงินนะจ๊ะทุกคนใส่ทิปในนี้ได้เลยนะ
เออ
ขอทิปหน่อยสิ
ไม่มี
เอาเอาเป็นกระดาษนะ เอาเป็นกระดาษไม่ไม่ไม่
กระดาษเปล่าได้ปะ
ไม่เอารวมไม่เอากระดาษ
กระดาษเปล่า มีแต่แบงค์สิบ
เออเฮ้ยทำไมใส่แต่ปากล่ะ
เอ้า ก็เห็นเธอตักเนื้อเธอก็เลยเอามา
นี่ไงนี่ไงนี่ที่เราปักทักมาอันนี้กับอีกจานหนึ่งมีแต่เนื้อ
มาแบบรวมมิตรเลยนะ
เพราะว่าเราชอบกินโปรตีน
เออโปรตีน
ต้องกินโปรตีนเยอะๆจะโตไวๆ โอเคเริ่ม
เริ่มเลยเหรอจ๊ะ
เริ่มเลย
เริ่มเลย อ่ะให้เป็นผู้ย่าง
เรานี้แอร์แล้วก็กินแอร์ด้วย
ไม่เอา
กระตะเริ่มแล้วนะจ๊ะ
จ้ะหมูกระทะปารีสจ้ะ
อย่า ยิ้มไม่อั้นนะจ๊ะ
เออใช่
ก็ต้องกินจงอ้วกเลยนะ ไม่อ้วกกลับบ้านไม่ได้เลยนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย มะม่วง
อร่อยไหม
อร่อยที่สุดในสามโลก
สามโลกเลย
อ่ามะม่วง
เออ ตาตามะม่วงทานมั่ง
มีคำถาม
ว่า
คำว่าเสน่ห์ปลายจวักเนี่ยใช้กับผู้ชายได้ปะ
เอ๊ะ
ก็ผู้ชายก็ ทำอาหาร
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก็ เสน่ห์ปลายจวัก ได้ไหม
เมื่อกี้ไม่รู้ <laughs> ไม่ไม่รู้นะแต่มาเกียเท่าที่คิดมาตอนที่อยู่ที่ไทยอ่ะเสน่ห์ปลายจวักหมายถึงผู้หญิง
ที่ทำอาหารเก่งๆ
ที่แบบว่าทำอาหารเก่งใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเออทำอาหารเก่งแล้วแบบสามารถทำอาหารให้คนชอบได้คนติดได้อะไรเงี้ยมันคือเสน่ห์ปลายจวักแต่มากี้ไม่แน่ใจว่าเสน่ห์ปลายจวักเนี่ยมันจะใช้กับผู้ชายได้ไหม
ใช่ไหม แต่ยุคใหม่แล้วไง
อ่าเอาเราต้องแบบเท่ากันเท่าเทียมยุคเท่าเทียม
ใช่ถูกต้อง
ชายหญิงเท่าเทียมกันงั้นก็ต้องถามถามคนถามคนดูค่ะ
ใช่ ใช่ก็
ว่าใช้กับผู้ชายได้ไหม
ก็ทำได้แหละ
ให้คอมเมนต์มาข้างล่าง
ใช่แต่ว่าเวลาทำทำ moo krata นะปิ้งย่างเฉยๆแล้วก็
อืม
ใช้คำว่า เสน่ห์ปลายจวักได้ไหม ใครๆก็ปิ้งย่างได้
ใครก็ทำได้อย่างนี้เหรอ
ใครก็ทำได้แต่ว่าเสน่ห์ปลายจวักอ่ะเสน่ห์ปลาย ขี้ อันนี้ใช้คำว่าอะไรคีบเหรอ อันนี้ใช้คำว่าอะไรคีบปะ
ขี้กีบ
ที่คีบใช่ไหมเสน่ห์ปลายที่คีบ ใช่ไหม
ของมะม่วงก็จะเป็นเสน่ห์เสน่ห์ไปที่คีบ
ใช่เสน่ห์ปลายที่คีบนะครับผมหมายความว่าปิ้งย่างเก่ง
อยากได้เสน่ห์ปลายจวักนะแล้วเมื่อกี้แบบเป็น
ไม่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 เอาจวักไม่เอาจวัก
เอาเสน่ห์ปลายปลายที่คีบนะคะ
ที่คีบเลยใช่เลยจ้ะ
เป็นผู้ชายที่ทำอาหารเก่ง
ใช่ถูกต้อง
อ่ะลอง
อ่าแล้วก็ไม่ใส่ตะเกียบเลยนะใส่ที่คีบกินเลย
โอ้ กินแบบที่คีบนี่เสน่ห์ปลายที่คีบโอ้โห กินแบบดิบมาก
อ๋ออืม
ดู ดูแบบเป็น <laughs> เป็นอะไรคะเนี่ยโอ้โหที่คีบตั้งเลย
number one เลย
number one
number one แล้วก็อันนี้นะครับมีคือน้ำจิ้มหนึ่งอันนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้นะจ๊ะ
อืม
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เขาใช้ที่คีบกินเลย
เสน่ห์ที่คีบนี่กินแบบที่คีบเลยนะจ๊ะ
อืม
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะยิงธนูอย่างงี้
สุดยอดเลย
สุดยอด
ร้านนี้สุดยอดเลย
เออ
นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนก็ขอให้ผู้ชายทุกคนก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะครับอยากให้ใช้คำว่าเสน่ห์ปลายที่คีบนะครับ
เสน่ห์ เสน่ห์ไปที่คีบจ้ะ
เสน่ห์ปลายที่คีบ เอออย่า
คนนั้นคนนั้นเนี่ยเขาเป็นชูยากุโอ้ขอบคุณค่ะ
นี่น้ำซุปเจ้มจมแล้วนี่ไง เวลากิน moo krata เนี่ยก็ต้อง enjoy น้ำซุปด้วยนะจ๊ะทุกคน
ใช่จ้ะ
ใช่จ้ะกินหมดแล้วสุดยอดมากเลยนะครับ
ค่ะ
ขอนี่ไงกินเก่ง เฮ้ยกินเก่งเนาะอ่ะกินเยอะๆจะโตไวๆ
เนี่ยเหลือทำไมเนี่ย
เมื่อกี้นี้เรากินนะ หลักฐานเนี่ยอยู่ในคลิปของมากิจังนะ
ทำไมกิน ทำไมกินไม่หมดอ่ะ
ก็อันนี้หนึ่งหมื่นแคลอรี่ไงได้ก็ได้
สวัสดีครับ
ครับ
สบายดีไหมครับ
あのじゃあおみあの moo krata Asakusa で待ってます的なのタイ語で。
มากินหมูกระทะนะคะ
มากินมือ
มากินหมูกระทะนะคะ
มากิน moo krata น้ำจิ้มอร่อยมาก
มากิน จริงอันนี้ปลากันเลยใช่ไหมใช่ไหม
แซ่บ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 
จิ้มอร่อยมากประกัน
แต่น้ำจิ้มอร่อยใครทำคนนี้แหละ
รับประกันความอร่อย
เนี่ยอร่อยมากเลยแซ่บแซ่บเลยนะครับกินแล้วกินแล้วจะเป็นของแซ่บนะครับ
แซ่บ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 
โอ้โห
อ๋อฮะนี่ไงเป็นของแซ่บแล้วนะครับเรีย่บร้อยแล้วนะครับชอบอะไรเลยชอบอะไร
ใช
<laughs> ครับอาจารย์またお会いしましょうขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ。
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ